ณตอนนี้ทุกคน เจ๊มดเป็นเลขาพี่ยาแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวให้ดูลำโพงก็ถือ จดก็จดนะคะทุกคนค่ะ
ตายแก้วจะอยู่ยังไง
อืม
มันไม่รู้จะ จริงไปแก้วนี่เวลาพี่ยาไม่สบายนะมันห่วงมากเลยนะมันรีบพาไปหาหมอ รีบไปซื้อข้าวให้กินรีบเอาน้ำให้กินเอายาให้กินบอกว่าพี่ยาถ้าพี่ยาตายนะแก้วไม่รู้จะอยู่ยังไง
อืม
ตามนี้นะคะ1 2 3น้ำพริกค่ะน้ำพริก
โอ้ย
ตาม
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพันชาม
โอ้ พันชาม
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นร้านเนี้ยพันชามจดไว้ดิคือข้าวสารพันกระสอบ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นพันชาม
โอ้
ไป ตรงนู้นดิ
ไปตรงไหน
ตรงนั้นมันใหญ่มา
โอเค
ไป
ยิ้วมายิ้วมา
ปกติก็ขายหมู
ตามนี้นะคะ1 2 3น้ำพริกค่ะน้ำพริก
อ่า
Happy birthday ด้วย
แล้วพรุ่งนี้ไม่มาเหรอ
โชว์เลย
พรุ่งนี้ไม่ได้มาพรุ่งนี้กลับไปทำงาน
อ๋อ
Happy birthday to you Happy birthday to you โอเคก็คือสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าพี่ยานะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่มีผู้หญิงคนนี้ค่ะ ที่มีผู้หญิงคนนี้ทั้งเป็น แรงบันดาลใจแล้วก็สร้าง กำลังใจให้กับทุกคนนะคะหนู ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดวันนั้นน่ะหนูไม่เจอพี่ยาวันนี้พวกหนูจะทำอะไรกันอยู่ทั้งหนู ทั้งแม่แล้วก็ทั้งพี่อะค่ะ
พี่ตองฝาก
ก็คืออันเนี้ยเขาสำเร็จเพราะตัวเขาเองพี่เอกพี่ยาอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะก็เจอพี่ยาก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมแต่ความสำเร็จจริง ๆ แล้วเขาคือคนขยัน เขาขยันพี่สาวเขาขยันแม่เขาขยัน อันเนี้ยมันสำเร็จด้วยตัวหนูเองน้องเข้าใจไหม มันไม่ได้เพราะพี่ยา
กอดกันเลยรักกันรักกัน
คือยังไงก็สำเร็จอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนขยัน เขาขยันเขาอดทนเขามานะ แล้วเขาไม่ย่อท้อ เขารอไม่ว่าพี่ยาจะเดินไปไหนไปไหนเขาก็รอ รอจนกว่าจะเจอพี่ยานะรอเพื่อจะเจอพี่ยาให้พี่ยาเซ็นป้ายเนี่ย เขารอเป็นวันเลยนะวันอาทิตย์น่ะกว่าจะเจอพี่ยาบางทีพี่ยาก็ไม่ว่างเลยแต่เขาอดทน
FC ร้องตามมานะ
ใช่เขามีความอดทนพี่
เขาบอกน้องน่ารัก
คือเขาประสบความสำเร็จเพราะตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่งนะ อันนี้อยากให้ทุกคนเอาเยี่ยงอย่างนะว่าน้องเขาเป็นเด็กเขายังแบบกระตือรือร้นเลยนะ เช้าอาทิตย์นี้มาแล้วมารอตั้งแต่เช้ากว่าจะได้กลับก็นู่นน่ะเย็นบ่ายๆอ่ะ ขอบคุณมากลูก ก็สนับสนุนต่อไป ช่วยกันสนับสนุนน้องด้วยนะ
เก่งมากลูก
เก่งเก่งภูมิใจไหมมีลูกดีอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ยาภูมิใจมากค่ะน้องที่อยู่เมืองนอกเขาก็ฝาก
ภูมิใจไหม
Happy Birthday พี่ยาด้วยนะคะ
ตูตา
ใช่ค่ะ
ชื่อตูตาแล้วคนนี้ชื่ออะไร
ชื่อแตงกวาค่ะ
อ๋อ
ที่ไข่น้ำเหรอ
แตงกวาทุกคน
แตงกวาไข่น้ำอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เอก
แตงกวา
คนละแตงกวากัน
พี่สาวชื่อตูตา หน้าตาดีทั้งคู่
ขอบคุณมากค่ะ
ขายดีๆนะลูก
อยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรที่แบบ เราทำไม่ได้แน่นอนค่ะขนาดว่า หนูไม่คิดว่าหนูจะมาทำตรงนี้ด้วยค่ะเพราะว่าพี่หนูขายหนูก็ทำงานของหนูไปพอถึงวันหนึ่งที่พี่หนูอ่ะต้องไปแล้วอ่ะหนูก็ต้องมาทำตรงนี้ต่อแล้ว
เรียกมีกรอบอ่ะ
คือมันเหนื่อยมากๆ เพราะว่าหนูทำงานจันทร์ถึงเสาร์แล้ววันอาทิตย์หนูก็ต้องตื่นเช้าตื่นเช้ากว่าวันที่มาทำงานปกติค่ะ เพื่อมาเอาน้ำพริก กลับไปก็ต้องรีบแพ็คของ แบบบางทีแบบเสร็จตี 5อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ต้องแบบไปทำงานต่ออีกวันวันจันทร์ก็คือ ยังไงทุกคนแบบทำได้แน่นอนแค่ต้อง
เอาลงไลฟ์เหรอตะเวนแดก
น้ำพริกทั้งของกิน
เมื่อกี้มีคนมาบอกในช่องว่า
แคบหมู แล้วก็เค้ก แล้วก็พวกของน้ำพริกกิโลหรือว่า ลูกชิ้นของพี่เป็นเอกอันนี้ก็ขายดีมากๆเลยค่ะแบบว่าที่เนี่ยค่ะมันไม่ใช่แค่เรามาซื้อของเรามาดูของหรือมาเดินเล่นบอกเลยว่าถ้ามาถึงตรงเนี้ย ทุกคนอะได้อาชีพหมดทุกคนถ้าเรามองเห็นมันค่ะ ยังไงก็เริ่มต้นได้ง่าย ๆ แน่นอนแค่คุณมาถึงตรงนี้ก่อนก็คือทำได้หมดเลยค่ะ หนูคิดว่า ก็คงต้องขอแรง support จากลูกค้าทุกๆคนค่ะที่แบบว่าติดตามเรามาตั้งนานหรือว่าช่วยกันซื้อช่วยกันขายมาตั้งนานก็คือ มีนะคะที่แบบตั้งแต่หนูเริ่มขายตั้งแต่มกราใช่ไหมคะลูกค้าคนนั้นอะก็ซื้อกับหนูตั้งแต่มกราจนถึงทุกวันนี้ก็คือยังขายกันอยู่ทุกวัน เหมือนทุกวันเนี้ยเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้วกับลูกค้าที่แบบว่าอยู่กับเรามาแบบครึ่งปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนแบบ
ไม่โชว์
ใกล้จะแบบประสบความสำเร็จแล้วตอนเนี้ยค่ะ หนู เห็นพี่ยาเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกๆอย่างทุกๆอย่างทุกๆด้านเลยค่ะ ถ้าวันหนึ่งที่แบบว่าเราก้าวไปถึงจุดนั้นได้อะแน่นอนว่า เราอยากจะช่วยคนอื่นๆอีกเหมือนที่เราที่แบบเริ่มต้นวันนั้นนะคะอยากให้เขาแบบได้มีทุกวันนี้เหมือนกันค่ะ มาแบบ100กระปุ บ้าง200 300บ้างแต่ทุกวันนี้ต้องแบบพันกว่าจนถึง2,000หรือบางทีแบบเราจ่ายกันไปก็แบบเกือบแสนเลยอะค่ะทั้งของทุกอย่างทั้งโรงงานที่อยากก็คือขายทั้งหมดเลยค่ะ
4 ภู 5 ภูและเปลือกบางแล้วก็ ลูกละ50ก็จัด ให้พี่ยาหยิบเลย
ให้พี่ยาหยิบให้ ให้พี่ยาหยิบให้100 ลูก
100 ลูก
มาเลยพรุ่งนี้
100 ลูก ลูกละ50 บาทแล้วแต่พี่ยาจะหยิบ พี่ยาก็หยิบลูกใหญ่เลยแล้ว
แต่พี่ยา
ได้คนละลูกแล้วแบบนี้หรือคนละหลายลูกร้อยคนนี้คนละลูกเนาะ
เดี๋ยวเย็นนี้นะ
แป๊บเดียว
มีทุเรียนมาแค่ 3,000
ไม่ใช่มันแป๊บเดียวเจ๊มด แป๊บเดียว
ณตอนนี้ทุกคน เจ๊มดเป็นเลขาพี่ญาแล้วทุกคน ลำเดี๋ยวให้ดูลำโพงก็ถือ จดก็จดนะคะทุกคนค่ะ แล้ว
ตอนนี้ออเดอร์มา500ถ้วยแล้วครับ
วุ้นมะพร้าว500ถ้วย
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้200ค่ะ
นี่
ทำอยู่ว่าเขาทำขาย
วุ้นมะพร้าว500ถ้วย
200ค่ะ
ไอเนี่ยอันนี้200ขวด
ลูกชิ้นย่างไปไล่ตามร้าน
ป้าสมทวินแจกอะไรนะข้าวสารมาแล้วก็ร้านเจมด ร้านเจมดต่อแล้วก็มีคนที่แบบว่าทางบ้านมาเยอะแยะเรายังไม่ได้บอกไปหาโจ้กันไปเรียกโจ้เจมดแล้วแต่เจมดเนี่ย น้ำลำไยกี่ร้อยถ้วย
500
เอาน้ำลำไย500แก้วเจมด
เอาเป็นแก้วหรือขวด
เอาเป็นขวด
ขวดไหมแต่
เป็นขวดก็ได้เป็นแก้วก็ได้แล้วแต่เจมดเลยแล้วแต่คนแจก
แล้วแต่ความสะดวก
เอาเป็นขวดดีกว่า
เป็นขวด500ขวดแล้วก็ อะไรนะ ข้าวเหนียวทุเรียนอีกกี่ถ้วย ข้าวเหนียวทุเรียน200ถ้วย
มาก่อนได้ก่อนนะ
ข้าวเหนียวทุเรียน200ถ้วย เราอยากแจกตอนไหนเราก็แจก
ช่วงเหรอ
เราแจกช่วงเย็นไหมพี่
เย็นเนาะเย็น
5 โมงเย็นหรือว่าแจกไปเรื่อย
ต้องถามว่าร้านใครสะดวกเวลาไหนก็ตาม
เย็น
ว่าง
ๆแล้วแต่เราไอ้ที่แจกก็ไปกองไว้ในเต็นท์
เพราะว่าบางคนเขามาไกลอ่ะ
พี่เอก อันคนไหนที่แจกไปกองไว้ที่ร้านข้าว
อนุโม
กองไว้ตรงนั้นเลยเพราะว่าตรงนั้นไว้สำหรับแจกของ
ใครสะดวกใครไหนก็แจกเลย
ไม่ คนไหนอยากแจกก็คือขนไปแล้วก็ไปกองที่เดียวกันแล้วพี่อาจะยืนแจกกับหัวหน้าทีมเหมือนร้านไหนแจกอะไรก็ไปยืนแจกกันเอง
บางคนเดินทางมาเลี้ยงโดยเฉพาะ
ใช่ คนที่เป็นแขก VIP ก็คือได้นั่งโต๊ะจีนไง
เพราะที่ออกมาตั้งซุ้มเลี้ยงเราต้องตั้งซุ้มตรงไหน
ก็นี่ไงก็มารวมกันหมดเลย เอาของมารวมกันแล้วเราถ่ายรูปแล้วเราเริ่มแจกเลย
เพราะมีคนมาข้างนอกอีกที่มาตั้งซุ้มเลี้ยงกัน
ไม่ก็นั่นแหละกองรวมกันไปเลยอยู่ตรงนั้นเป็นตัว L ตัว U เลยนะตรงนั้นห้ามขายของเลยนะ ตรงนั้นแจกหมดเลยนะ
เริ่มมาไปเรื่อยๆแล้ว
แต่แล้วแจกกี่โมง
ก็มาเขาก็ทยอยแจกเลยแจกให้มันสิ้นสุดก่อน5 โมงเย็นไง พอ5 โมงเย็นแล้วก็เต้นแล้วไง
มาก่อน5 โมง
ไปแล้วร้านไหนอีกนะไอ้แก้วไอ้แก้ว โจ้ ไอ้โจ้ไอ้โจ้ ของขวัญวันเกิด
พรุ่งนี้ไม่มาเหรอครับ
มาดิ
อ๋อ ให้ตกใจว่าไม่มา
วันเด็กเด็กๆฝากมาวันเกิด
ขอบคุณครับ
เด็กๆฝากมาวันเกิดค่ะ
สวยมากชอบ
อันนี้กิฟต์เด็กๆฝากมาร้านปลาหมึก มันบอกว่าพี่ยาติดกิฟต์
มีเราสวยไหม มามันเป็นเรื่องแพงเป็นของไม่แพงพี่ยาชอบหมดพวกนี้ยำปลาหมึกไม่ ยำปลาหมึกก็ขอร่วมเดี๋ยวก็แยก
นี่วาดเองเลยเหรอ อ๋อเที่ยววาดเอง
ชอบ
ยิ้มน่ารักมาก
เนี่ย
พี่อ่านกับพี่ยาไง
นี่ต้องไปเอาของรูปพี่เอิร์ธมาแน่เลยเนี่ย
เฮ้ยจำหัวตัวเองไม่ได้
อันนี้รูปช่องพี่เอิร์ธเนี่ยรูปเนี้ย
เฮ้ยดูเด็กพี่ยาชอบ
สวยสวยนี่สวยคือดูแล้วแบบมีความสุขอ่ะ
เรือนขวัญ
รอยยิ้มดูแล้วมีความสุข
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ
เข้าใจทำของขวัญให้นะ เนี่ยมันมีมูลค่าเนี่ย
ไม่แพงไม่แพงแต่มีมูลค่า
ไม่แพงแต่ราคาไม่แพงรู้สึกว่าแพง
มันเป็นทางใจ
ความรู้สึกว่ามันสูงอะมันได้เยอะอะ ชอบเลยเนี่ย สวยหรือเปล่า มีคนเอาทองไม่พิยาบาทหนึ่งด้วยนะ
โอ้ย
เขาไม่บอก
สุดยอด
แต่เป็นยูทูบเบอร์นี่แหละ
อ๋อ
แต่ไม่บอก เขาไม่ออกนาม
อ๋อ
แต่ก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าของถูกของแพงมันเหมือนกันหมด ไม่ว่าเอาเนี่ยเอาปากกาไม่พิยาได้เหมือนเจ๊มดให้ปากกาพี่เอกให้ทองบาทหนึ่งพี่ยาก็รู้สึกว่ามีค่าคือทุกคน
ไม่ใช่ผม
พี่ยาไม่ได้คำนึงถึงว่าคุณต้องให้ทองหรืออะไรแล้วแต่พี่ยาไม่ได้อยากได้ แต่ว่าบางคนเขาอยากให้
ครับ
เขาอยากให้พี่ยาเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับพี่ยามานาน
ใช่
เขาก็อยากตอบแทนพี่ยาที่ว่าพี่ยาเอ็นดูเขาอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ออกเขาไม่ประสงค์ออกนาม
รู้ครับ
คือทุกของขวัญทุกอันมีค่าสำหรับพี่ยาหมด
กด
ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ถือของขวัญมาคุณเดินมาหาพี่ยาแค่ยิ้มให้พี่ยาก็ถือว่ามีค่าแล้ว ของไม่ต้องเอามาแพงพี่เอกไม่เอาหน้าทอง
ครับไม่มีให้พี่ยาด้วยทอง กล้าพูดตรงนี้เลยครับ
พี่เอกก็ต้องเอาของ
แต่ถ้ารวยไม่ลืมพี่ญาแน่นอน
พี่เอกเขาให้บาทหนึ่งพี่เอกอย่าไปซื้อ2 บาทมานะ
นี่
ผมเบียร์ทองม้วนกันนะพี่ญาเราแข่งพัฒนาแข่งไม่ได้จริงพี่ญาแต่ว่าจะทำด้วยใจ
ไม่ พี่ญาไม่ได้คือไม่ได้คิดว่าอันนู้นแพงกว่าจะรักมากกว่า
ครับ
ถึงแม้ว่าให้ของอย่างเงี้ยพี่ญาก็รักเท่ากันรักเท่ากันหมดเลย
ครับใช่ทุกคนก็ตั้งใจให้พี่ญาหมดเนาะ
ใช่ทุกคนก็รักพี่ญาหมดเลยพี่ญาก็รักทุกคนเหมือนกันเท่ากันหมดเลยแต่ถ้าคนไหนพี่ญารักมากพี่ญาก็จะด่าเยอะหน่อย
ครับ อ๋อ
ก็จะเตือนเยอะหน่อยเนาะ
ใครนะ
สงสัยจะเป็นเจ็บคนคนนั้นสงสัยจะเป็นเจ็บหมดเลยล่ะ
แต่ตะเวนแดกนะไม่ ตะเวนแดกไม่เคยโดนบ่นนะเฮ้ย
อ๋อ
อ้าวแสดงว่า
ยังไม่
พี่ญาก็ไม่รักผมมาดิ
เออ
เขาไม่เคยทำอะไรผิด
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคยทำอะไรผิด
งั้นเจ๊มดโดนบ่อยเลยดิ
สงสัยจะเป็นเจ็บหมดแล้วล่ะ
เจมดโดนทุกวัน เจมดนี่โดนทุกวัน
เช้ามาบอกวันนี้จะโดนอะไร
เออตอนออกจากบ้านต้องรู้แล้วลุ้นอะไรวะวันนี้
นี่เจมดโดนทุกวันเลยนะ มาแล้วเดินแล้วเดินมาร้านเจมดแล้ว
รักมาก
เมื่อวานนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยโดนเมื่อวานเนี้ย โดนแจ็คพอตเลยเรา